สภาพนี้ทุกทีเลยอะ เอาแบบไม่มีวันไหนที่จะสวยลงเลยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำลาบหมูใส่ตับกันทุกคน ตับมันเหลือเนาะ อันนี้รวนหมูของน้องยิ้มหวานนะคะนะ อันนี้ไว้ให้ยิ้มหวานกินข้าว ว้ายว้าย สภาพในครัวอาจจะรกนิดนึงทุกคน
ข้าวเช้าเหมือนเดิม
เช้า แล้วก็มาถ่ายตอน แบบสภาพนี้ทุกวัน
อ่ะ ถ้าเช้ามาก็ตื่นทำกับข้าวก็อย่างนี้
โห ก็อยากได้แบบว่าโมเมนต์แบบมุมสวยๆกับเขามั่งมะนาวไม่มีน้ำเลย
ก็ตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้านี่ ตื่นมาล้างหน้าทาแป้งแต่เช้านะ แต่งหน้ารอเลย
มะนาวไม่มีน้ำเลย
ใส่ตับด้วยนะ
ใส่ตับมันเหลือหน่อยนึงกลัวมันจะแบบมันจะเสีย ให้พ่อทำอะไรกินก็ไม่เห็นแกทำ วันนั้นบอกกินตับหวานชื่นใจว่างั้น
มันจะเปรี้ยวเกินหรือเปล่า
น้ำไม่มีเลย ต้นหอมผักชีไม่มีก็ใส่หัวหอมแทนนะจ๊ะ ในบ้านมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะทุกคน ตับนี่มายังไงใส่อย่างนั้นนะทุกคน ซื้อมาจากแมคโครนะ
เขาหั่นมาแล้วเหรอ
เขาหั่นมาให้เขาสไลด์มาให้เลยเดี๋ยวนี้
แล้วมันสดเหรอ
ห่วย
อะไร
จะรู้ได้ไงสดไม่สดแต่ไม่ได้เป็นคนทำเนาะ ถาม เป็นเด็กน้อยเลย ชิมสิ แค่ไอ้นี้จะชิมก็ไอ้นี้แล้วอะ มันไม่ค่อยเปรี้ยวเลยจริง ชิมไหม
ไม่ขนสวนมะนาวมาไว้นี่เลยแล้ว
ว่าอยู่ แสบท้องเลยแค่เห็นก็แสบละเสร็จละ ทุกคนไม่ต้อง
ไม่มีลูก ลิ้นฟ้าเนาะ
พริกไปเก็บหลังบ้านนะ พริกอะไรนะพริกแมวพริกกะเหรี่ยงไง ว้าวทุกคนต้นหอมผักชีไม่มีเราใส่หัวหอมแดง ซอยเข้าไปนะ ในตู้มีอะไรก็แบบนั้นนะคะเสร็จแล้วจ้าลาบหมูมื้อเช้าจ้ะ อย่าลืมติดตามช่อง ป๊อปปี้ ชาแนล ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ